ใครว่าสุสานเก่าไม่มีอะไรน่ากลัว คืนนั้นฉันกับเพื่อนบุกไปลองของที่สุสานท้ายหมู่บ้าน เล่ากันว่าที่นี่เฮี้ยนสุดๆ พอเข้าไปถึงบรรยากาศก็วังเวงอย่างบอกไม่ถูก เฮ้ย ได้ยินเสียงอะไรป่ะ เพื่อนถามเสียงสั่นๆ ฉันเงี่ยหูฟัง เหมือนเสียงคนร้องไห้เลย เสียงนั้นดังใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เราเดินตามเสียงไป จนเจอหลุมศพเก่าแก่ ต้นไม้ขึ้นรกครึ้ม ทันใดนั้นเอง เงาดำทะมึนก็โผล่ขึ้นมาจากหลุม กรี๊ด เพื่อนฉันร้องเสียงหลม วิ่งป่าราบ ฉันเองก็ไม่ต่างกัน วิ่งแบบไม่คิดชีวิต พอรุ่งเช้ากลับไปที่สุสาน หลุมศพนั้นหายไปแล้ว เหลือไว้แค่ความเงียบสงัด และความรู้สึกขนลุกขนพอง นี่แหละเรื่องจริงจากสุสานเก่า อย่าคิดลองดี ถ้าไม่อยากเจอดี